ขออานุภาพของพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพและสังขานุภาพ อานุภาพของบิดามารดาครูบาอาจารย์พรหมและเทวดา ขอให้จิตใจของเธอได้มีความสมบูรณ์บริบูรณ์เริงร่า มีความสุขในการได้คิดดีมีความสุขจากการได้เห็นในสิ่งที่ดีและก็มีความสุขที่มีสติสัมปชัญญะ รับรู้ในสิ่งที่เป็นความสุขในใจของเธอด้วยการคุ้นคิดรู้เห็นตามจริงที่ดี ขอให้ความเป็นกัลยาณมิตรกับจิตใจของเธอจงหลั่งไหลมาสู่เธอไม่ขาดสายนั่นละหมายเอาว่าธรรมทั้งหลายที่ทำให้ใจของเธอเป็นสุขจงหลั่งไหลมาสู่ภายในใจของเธอได้ง่ายและไม่ขาดสาย ขอให้ยามใดที่ใจของเธอผ่องใสเมื่อเธอตั้งจิตปรารถนาสิ่งอันใดลงไปในคราวใด ขอให้ผลของความปรารถนาในสิ่งนั้นจงบังเกิดเป็นผลโดยพลันทันทีเสมอนับแต่บัดนี้จนกว่าเท้าของเธอจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ